เชื่อพระพุทธเจ้า ที่ทรงกล่าวไว้เป็นสัจจะว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ไม่ใช่จะมีทุกข์เกิดขึ้นบ้างสุขเกิดขึ้นบ้าง ดังที่เราท่านทั้งหลายเข้าใจกัน และพูดกันอยู่เสมอว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เป็นต้น ความจริงแท้มิได้เป็นเช่นนั้น ไม่มีสุขบ้างทุกข์บ้างเกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ผู้มีปัญญามีศรัทธาเชื่อพระพุทธเจ้าดังกล่าว แม้จะยังไม่มีปัญญาแลเห็นทุกข์ด้วยตนเอง ก็มีโอกาสที่จะเห็นได้ด้วยตนเอง เพราะศรัทธาความเชื่อพระพุทธเจ้าจะทำให้พยายามอบรมปัญญาของตน ให้เห็นตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงสั่งสอนไว้ อันคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง มุ่งตรงที่จิตเป็นสำคัญ จะติดอยู่กับทุกข์ก็ที่จิตจะพ้นไปจากทุกข์ก็ที่จิต จะต้องเกิดใหม่หรือไม่ต้องเกิดใหม่ก็อยู่ที่จิต เช่นเดียวกับจะดีหรือจะชั่วก็อยู่ที่จิต ไม่มีอะไรเลยที่จะพ้นไปจากจิตได้ จิตจึงมีความสำคัญยิ่งนัก